ไปที่โรงแรมโรงแรมหนึ่ง ซึ่งฉันเพิ่งค้นพบเว้ย
พี่จำหนูได้ด้วยเหรอ จำได้สิคะ
ใส่ไม่ได้แล้วหนึ่ง
เออเราของถามเพิ่ม
ซิปแตก มาในทรงผมที่ชื่อว่า
หนวดกุ้งทีวีหนวดกุ้งเคยเห็นปะ
Put my dick in the mouth, I let her.
กล้องพร้อมอมีนาไม่พร้อม
จะบอกว่าตอนเนี้ย ฉันอยู่ที่ชะอำแหละ ถือจะว่ามานวดโชว์ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโมมินายูทูบ มาถึงก็คือนวดก่อนเพราะว่าปวดหัวไมเกรนขึ้น มันเจ็บแต่มีความสุข เฮ้ย โดนอะไรวะ เมื่อกี้นะ เปิดรายการไปแล้วตอนนวด อยากจะให้กูมาเปิดรายการสวยๆได้อ่ะเปิดตรงนี้เลยนี่เธอสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโม อมีนา YouTube นะคะ วันนี้ฉันมาอยู่ที่ชะอำนะคะ ก็ ไม่ได้มานานมากแล้ว เป็นไง คนน้อยๆชิวๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมโรงแรมหนึ่ง ซึ่งฉันเพิ่งค้นพบเว้ย ที่เนี่ยคือเป็นโรงแรมเล็กๆเลย แล้ว private มากส่วนตัว ลองดูว่าจะดีหรือไม่ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยละกันค่ะ ครั้งแรกของดิฉันเหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอที่โรงแรมทุกคนเดี๋ยวขอนั่งชิลตรงนี้ก่อน ตัวเข็มยาทิพย์ มีตังอยู่500ซื้อเลยได้บ้างวะ
โอ้ยเยอะแยะเลย
เอาอันนี้ เอาหอยหวาน เอานี่เลย เอานี่เลย เอากุ้งเนี่ย ก็เป็นแบบตลาดน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ไปเดี๋ยวไปดูร้านอื่นกัน
พี่จำหนูได้ด้วยเหรอ จำได้สิคะ
เอ้ยมึง เรากินปูดีกว่า แม่เลือกให้หน่อย เอาโลนึง เอา
เอาตัวผู้ตัวเมียคะ
ตัวผู้หรือตัวเมียอร่อยกว่าเลย
บางคนชอบกินตัวเมียมีไข่
เอาผสมกันเอา
ได้ค่ะ
ตัวเมียมีไข่ ตัวผู้ไม่มีไข่ มีแต่
แต่มันค่ะ
สะพานปูชักนะคะ เป็นตลาดอาหารทะเลที่แบบโอเค นี่ถอดแมสนี่คือแถวนี้คนไม่มีแล้วนะก็เลยปลอดๆก็เลยถอดดูนะคะทุกคนเหมือนเราได้เห็นชีวิตชาวประมงอะไรแบบเนี้ยเนาะมันก็ชิลไปอีกแบบหนึ่งใครที่มาย่านชะอำหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำก็อยากให้มากัน เพราะว่าอาหารทะเลถูกเราเอากลับไปทำเองได้แล้วเขาก็มีบริการทำให้เราอ้าวนิวเพื่อนเอาละมึงมาแล้วหนึ่งโถนิวน่าสงสารจังเลยไม่มีที่อยู่ละนี่ฉันสั่งของไว้เดี๋ยวเราไปเอาของกันแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมนะคะ
นิว
เราไปเปิดโลกพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไป ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ขอถ่ายรูปหน้าร้านด้วย
เขาชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไร
เบียร์ โม อมีนา
เออถ่ายรูปได้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับ ส่งนิดนึงเจอที่โรงแรม
อะไรก็เดี๋ยวไปซื้อหอยเชลล์แล้วไปเจอที่โรงแรมแล้วกูส่ง 3รอบแล้วเนี่ย
อ๋อซื้อหอยเชลล์ โอเคโอเค
ไปเจอที่โรงแรมทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมนะคะ
อยากด่า
กูส่งไปไหน
ส่งเขาร้านส้มตำหน่อย
ไป หยุดส่งก่อนไปพอเลิกถ่าย เอาอีกแล้วถ่ายกูอีกแล้วแล้วพอเสร็จปุ๊บก็บอกให้กูส่งไปโรงแรมส่ง5 รอบแล้วเดี๋ยวไปเจอโรงแรมตากล้องจ้างได้นะชื่อคุณถ่ายอยู่นั่นน่ะ
ไม่ส่งแล้วนะ
ถึงแล้วค่ะทุกคนที่นี่นะคะชื่อว่าคาราวานคลับแอทหัวหินนะคะก็จะเป็นแบบแนวแคมปิ้งริมทะเลมีกิจกรรมให้เล่นมีเซิร์ฟมีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันจะไปลองดูอันนี้ก็จะเป็นรถบ้านนะคะส่วนบ้านที่อามีนาจองมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสองหลังติดกันเหมาะสำหรับ family นะคะก็จะมีสระว่ายน้ำเล็กๆไว้ปาร์ตี้กินปิ้งย่างอาหารทะเลจะมีส่วนกลางเป็นสนามหญ้าเล็กๆเห็นว่ายังเปิดไม่ถึงปีเลยนะคะก็ใครสนใจก็จองมาได้เลยนะคะคาราวานคลับแอทหัวหินนะคะอยู่ซอยชะอำ51รับรองว่า private มากใกล้กรุงเทพด้วยชั่วโมง 45 อะไรอย่างงี้ก็ถึงปะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดเล่นเซิร์ฟแนะนำโรงแรมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแต่งตัวอะไรไงแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าอามีนาจะเล่นเซิร์ฟรอดหรือไม่รอดนะคะ
ขอส่งเข้าโรงแรมอีกทีค่ะ
ส่งเข้าโรงแรมอีกแล้วนี่ไงกูอยู่โรงแรมแล้วชิลมาก
พี่โม เซิร์ฟพร้อมแล้ว
อะไร แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูขอสวยก่อน
อ่ะทำอะไรนั่นน่ะ
อุ้ยเห็นความลับกูหมดเลย
นี่ไงละไงเล่าสิแม่
อุ้ย
ดูขาเขา
อันนี้คือดีจริงๆ มันคือ Acne Oil Control Serum T-Zone Oil Free ของแบรนด์ cherskincare จ้า แกะเลยอะมันจะมีขนาด 15 กรัมกับ 30 กรัมเธอ cherskincare ตัวเนี้ยคือมันช่วยเรื่องสิวโดยตรง ที่ฉันชอบเพราะอะไรไหมฉันเป็นคนมาร์กหน้าทุกวัน แล้วเวลาฉันเป็นสิวอะฉันก็แบบแค่เนี้ย แต่มันเป็นมาร์กได้เว้ยทำให้สิวยุบภายใน 24 ชั่วโมง จะไปออกแดด จะไปทำอะไรมาคือจะบอกว่าสิวทุกสิวไม่ว่าจะเป็นสิวไตสิวอักเสบสิวผดสิวอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย หรือถ้าเกิดว่าใครทาลงไปแล้วแล้วอยากจะแต้มเป็นจุดๆ ก็สามารถทำได้เอา cotton bud อะแตะไว้อย่างเงี้ยสิวคุณก็จะยุบ ส่วนผสมของเซรั่มตัวนี้นะคะ ก็จะมี hyaluronic acid นะคะ allantoin สารสกัดจากชะเอมเทศสารสกัดจากใบชุมเห็ดเทศ เปลือกมังคุด ใบพญายอ นี่สำคัญเลยนะคะ มีฤทธิ์ต่อต้านการอักเสบให้แก่ผิวจ้า และคืออันเนี้ยฉันจะบอกว่ามันได้รับรองจากสถาบันการแพทย์ผิวหนังนะว่าอ่อนโยนต่อผิวไม่ระคายเคืองแน่นอน ใครสนใจเข้าไปที่เพจเขาได้เลย cherskincare นะคะ เขามีจัดโปรโมชั่นบ่อยมากพวกเธอ เอ้ย มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยว ตัวนี้ขอแนะนำก่อนนะ ตื่นเต้นอยากโชว์ เธอกินตัวนี้ตาม อันนี้เป็นวิตามิน มันจะช่วยทั้งผิวหน้าและผิวกาย คืออ่ะ บางคนชอบเป็นสิวที่หลัง ตัวนี้ทำให้สิวยุบ ลดการอักเสบ ระคายเคืองต่างๆ คอล่าฟู้ดพลัสซิงนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร มีสารสกัดระดับพรีเมียมนะคะ ได้รับมาตรฐานจากการผลิตระดับโลกเลยทุกคน มีส่วนผสมจากกีวี citrus alatium zinc amino acid chelate 20%นะคะ โซเดียม ascorbate คอลลาเจนเปปไทด์จากปลา สารสกัดจากเมล็ดองุ่น และอันสุดท้ายนะคะ สารสกัดจากเปลือกสน ช่วยลดเลือนริ้วรอย ข้างในนี้มี 30 แคปซูล ถ้าเกิดว่าใครเป็นสิวแบบเยอะหน่อยอะไรเงี้ย ก็เช้าเย็นก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะกินก่อนนอนก็ได้ แต่ว่าดิฉันเนี่ยกินตอนเช้า แล้วแต่ใครสะดวกกินเหมือนกันค่ะ แต่จะบอกว่าทั้งสองตัวนี้ได้รางวัลด้วยนะเธอเป็นรางวัลจากนิตยสารสุดสัปดาห์อวอร์ด 2021นี่ล่าสุดเลย และจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเฌอเนี่ยเขามีหลายตัว มีหลายเซต มีหลายกลุ่ม แต่ที่มาแนะนำเนี่ยก็คือกลุ่มนี้ซึ่งมันแบบดีมาก เวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะมีสิวมันไม่สวยไง นักแสดงส่วนใหญ่เป็นสิวผดหน้าเราว่ามันจะเหมือนแบบเหมือนแพ้อะไรตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาผลิตภัณฑ์ที่มันช่วยป้องกันและช่วยรักษา แนะนำแบรนด์เฌอคอลลาฟู้ดพลัสซิงนะคะ ทานวันละ1แคปซูล หรือถ้าเกิดว่าโคม่ามากๆก็ 2 ก็ได้ค่ะ จะได้หายไวๆไม่ว่าจะเป็นสิวผดสิวอักเสบ มันก็จะลดลงจางหายไปทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ แนะนำให้ทาวิตามินนะคะ ควบคู่กับเซรั่มตัวนี้ไปด้วยเลยนะคะ น้องๆวัยรุ่นนะคะใช้ได้เพราะส่วนผสมของเขาก็มาจากธรรมชาติ แล้วก็ได้รับรองจากสถาบันผิวหนังการแพทย์แล้ว จะบอกราคาให้350 15 กรัม 650 30 กรัม ราคาจับต้องได้ กูแนะนำพอยัง
พอแล้วจ้า
ห้ามขโมย
เออไม่ขโมยหรอกเก็บ ไม่เห็นเลยซ้อมไม่เห็นเลย
เดี๋ยวไปเล่นเซิร์ฟดีกว่า อีกหนึ่งกิจกรรมที่อยู่ที่นี่ การเล่นเซิร์ฟฉันจะบอกว่าฉันนะไม่เคยเล่นนะ ใส่ชูชีพก่อน เอ๊ะ ใส่ไม่ได้แล้วหนึ่ง
เออเราของสามเพิ่ม
เอ้ยซิปแตก เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ มีรองเท้านะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ที่อะไรอะล็อกขา
นั่งไปก่อนนั่งไปก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน
โน่นข้างหน้ามีอยู่นู้น
หันหน้าไปทางนู้นแม่
ไปไหนอะถามว่ากูพายเรือเป็นไหมทุกวันเนี้ย ว้าย
ไปออกอ่าวไปเลย <laughs> ยืนหน่อย
โอ้ยให้กูยืน ไปเลย มันต้องมีการทรงตัวที่ดีมากค่ะ คือต้องแข็งแรงมาก เพราะฉะนั้นใครอยากจะเล่นแนะนำให้ไปเรียนก่อน
ออกไปเรื่อยแล้วนะ
ออกไปเรื่อยแล้ว
บ๊ายบาย
โมเล่นใหม่
บ๊าย
ออกไปเรื่อยแล้ว
บายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พวกเราเลิกกองแฟนก็กลับเลยปะ
โอเค
ทำได้แค่เพียงมองดูเธอค่อยๆเดินจากไปอย่างช้าๆ
ไม่กินกล้วยหรอก ดินเนอร์กันค่ะทุกคน
วันนี้มีทั้งปลาหมึกหอยเชลล์หอยแครงมีปูมีกุ้งมีทุกอย่างเลยหอยหวานก็มี
นี่มีเพื่อนรักมาหาด้วยแหละทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องบอกก่อนบอกท่านผู้ชมก่อนว่าที่มาช้าเพราะว่าอะไร
อะไรอะไร
คุณดาด้าถามว่าดาด้าถ่ายงานอยู่ที่ไหน เออขับมาเลยหัวหิน51กูก็ขับไปหัวหิน51ปุ๊บเอ๊ะถึงไหนแล้วเนี่ยอยู่เซเว่นแล้วเนี่ยไม่มันจะมีวัดอะแถวนี้ไม่มีวัดนะชะอำ51ค่ะกูเลยไปกี่โลเมื่อกี้
50 ชอบไหมที่เนี้ย
ชอบมากดีมากเลยอะบรรยากาศมาเดี๋ยวเราย่างให้ก็ได้เธอก็คุยกับท่านผู้ชมไปเป็นขี้ข้าตัวเองวันนี้นี่ทำเองไม่มีใครทำ
อุ๊ย จริงๆวันนี้โมกับนินิวไม่ได้นัดกันพอดีว่าใกล้บ้านเพื่อน
ไม่ใกล้
บอกว่าให้มาเธอคิดถึง
君の
วันนี้มาในทรงผมที่ชื่อว่า
หนวดกุ้งทีวีหนวดกุ้งเคยเห็นปะ
วันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ มีแต่น้ำแฟนตงแฟนต้าขนมช็อกโกแลตต่างๆ เป็น new normal เป็นปาร์ตี้ใสๆ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนของที่คาราวานนะคะ at หัวหินก็
จริงๆมันเหมาะกับแบบมากับครอบครัวมากับแฟนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ที่กูจอยเนี่ยเพราะว่าเรามากันเป็นกรุ๊ปไงมีบ้านสองหลัง อันนั้นก็นอนได้4 คน อันนี้ก็2 คน ก็6-7 คนมาได้ ช่วงนี้มาเที่ยวได้ปลอดภัยรับรอง
ย่างหน้ากูถึงตีนแล้วเนี่ย
มึงสร้างภาพไงทำเป็นย่างให้กูกิน
ใช่ ใช่ มึงดูคุณย่างคือมึงกินจริงๆหรอย่างเองค่ะอยากกินอะไรก็ย่างเองนะลูกเป็นชะนีปุ๊บอ่อนแอเลยย่างอะไรไม่เป็นเลย
จะบอก ฉันอยากแนะนำอีกคนหนึ่งให้ทุกพวกเธอรู้จักเอาจริงป่ะ ออนมือยำทำยำอร่อยมาก จริงๆ เดี๋ยวจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักเธอออน
นี่แหละกู
ชื่อพิมพ์ออนค่ะ
เปลี่ยนชื่อมาแล้วกี่ชื่อ ชื่อแรกที่แม่ตั้งให้ชื่ออะไร
ออนจิลา
แล้วก็เปลี่ยนเป็น
พัสวี
เป็น
จากวัสวีเป็น
พัฒนารีพัฒนารีอ่ะมันแปลว่าผู้หญิงที่พัฒนาแล้ว <laughs> กูไม่พัฒนาเลย
พัฒนา
เปลี่ยนจากพัฒนารีเป็นอะไร
ปานปิยา
แล้วก็
พิชยาพร
แล้วพิมพ์ออนอ่ะ
เดี๋ยวซี่แล้วก็นพศร
แล้วก็
พิมพ์ออน
ตอนนี้ปัจจุบันชื่อ
พิระยา
ไปนั่งรอไปนั่งรอออไปเถอะออนยังโสดนะคะ ใครที่อยากได้ผู้หญิงอ้วนเชิญทางคุณพิมพ์ออน inbox ได้ค่ะเราจะได้เลิกปัด Tinder หาผู้ชายสักทีนี่เกิดมากูไม่เคยแตะอะไร Tinder แอปเอิบอะไรเลยนะ ตอนนี้5 ทุ่มแล้วมึงรู้ยังกูนั่งปิ้งกันอยู่เนี่ย
ส่งเข้าโรงแรมหน่อย
ส่งเข้าโรงแรมในบรรยากาศแห่งค่ำคืนนี้ค่ะ
เอาถอย
อะไร
ส่งเข้าโรงแรม
อีกทีเหรอ
ไม่ชัดไม่ชัด
ไม่ชัดก็เดี๋ยวเราดูไปอ่ะ
โอเคโอเคคัด
โหย อะไรวะ
กระดูกลั่นแล้วหนึ่ง เนี่ยน่ะเหรอครูคนใหม่ของจูเนียร์
อยู่ก็เล่นละคร
ดูท่าทางไม่เบาเลยนะเราอะ ลงน้ำไปซะ
อย่าแซวผมนั่งนะหนู ไม่น่ารักเหรอคะ
ร้องไห้เลย
จิตใจคุณทำด้วยอะไรคุณมาแย่งกระดูกหมาฉันทำไม โถ แล้วหมาก็เป็นขี้เลือนแบบเนี้ยคุณก็ยังไม่เว้น
เสียใจเสียใจเสียใจอีก อีกช้ำอีก
แล้วนางเอกก็ตบเธอหนึ่งที ตื่นเช้ามานะคะ ก็ต้องมาทาน breakfast อาหารของที่นี่นะ ก็คือเขาจะมีตัวส่วนกลางมาทำให้จะเป็นข้าวต้มทะเล
นั่งแหละ
นั่งกินกับบรรยากาศทะเลยามเช้า ก่อนกินข้าววันนี้กูนี่อยากจะโชว์ ช่วงนี้กำลังติด cherskincare อยู่ ช่วยบำรุงผิวด้วยทำให้ผิวเราแข็งแรง แล้วก็ขจัดปัญหาเรื่องสิวทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายของเราด้วยค่ะทุกคน ไปดูในเพจเขามี Facebook Shopee cherskincare เข้าไปจัดโปรโมชั่นบ่อยมาก แล้วก็เยอะมากรับรองว่าคุ้มสุดๆเลย กินก่อนเลยเขาบอกว่ากินตอนท้องว่าง
ครับผม
เว้นให้รู้สึกว่ายามันเข้าไปข้างในก่อน แล้วก็เดี๋ยวกิน ตอนนี้ขั้นตอนการแต่งหน้าของฉัน ฉันก็จะมีน้ำตบอะไรของฉันตัวหนึ่ง ก็จะมีตัวเนี้ยอีกตัวหนึ่งเป็นตัวถัดไป แล้วก็ตามด้วยกันแดดนะคะ แล้วก็ถึงจะแบบ แต่งหน้าได้ตามปกตินะคะ ก็เป็นเซรั่มลดสิว
สิวอักเสบสิวผดสิวฮอร์โมนสิวอะไรต่างๆนะคะ
ไม่เชื่อลองไปพิสูจน์ เฮ้ยมันแห้งไวมาก เอาจริงปะเขาแบบทำมาจากสารสกัดจากไฮยาลูรอน โมเป็นแฟนคลับไฮยาลูรอนอยู่ โมจะมีไฮยาลูรอนหลายประเภทมาก แต่อันเนี้ยเป็นแบบไฮยาลูรอนเข้มข้นอะ ทาไปแล้วหน้าเราจะรู้สึกว่าไม่เหมือนทาครีม คือมันเบาหน้า ไม่มีความหนืดของความเป็นครีมหรือเซรั่มอยู่อะแต่ว่าผลพลอยได้ของเขาที่ดีคือรักษาสิวทำให้ผิวเราแข็งแรง สิวฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ผิวเราสว่างใสขึ้น ใครตามหาไฮยาลูรอนอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะรักษาสิวบวกเพิ่มเข้าไปด้วย อามินาแนะนำ cherskincare ค่ะ อันนี้ต่อไปก็กินข้าวกัน แล้วก็เราจะเดินทางกลับกรุงเทพนะคะ มาชาร์จแบตเตอรี่ให้ตัวเอง 2 วัน 1 คืน มาสัมผัสบรรยากาศชิลๆได้นะคะ ที่ชะอำนะคะ หรือว่าคาราวานคลับหัวหินนะคะ ก็เข้าไปดูในเพจเขาได้เลยทุกคนฝากด้วยนะคะ อีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจค่ะ มันคือโรงแรมลับของฉัน เอาเป็นว่าพูดกันตรงๆ ฝากรายการด้วยนะเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กูหน่อยกด Subscribe กดเข้าไปกดทุกอันฝากด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ที่คอยติดตามแล้วก็ ไม่เบื่อวิถีชีวิตของดิฉันนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าน่าเจอกันทุกคน
เอาฝาก
ส่งเข้าโรงแรมนี้
กูฝากโรงแรมไปแล้ว
ส่งเข้าโรงแรมส่งเข้าโรงแรม
มันของเมื่อวานไงแม่วันนี้คนละวัน
นี่กูก็อยู่โรงแรม
ไม่มีใครรู้หรอกแม่เอาใหม่เผื่อว่าใช้ไม่ได้
เออนี่นึกว่าอยู่ทะเลเฉยๆส่งเข้าโรงแรมหน่อย
นี่ก็คือเป็นอีกมุมหนึ่งของโรงแรม ก็อยู่ตรงนี้โรงแรมไปแล้วนะ
เฮ้ยแล้วลุกเลย
ไปเลยไปแล้ว